สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่าง Google Maps กันดีกว่านะคะ แอปแผนที่ที่แบบเราแทบทุกคนต้องเปิดใช้กันทุกวันเลย แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะบริการฟรีๆ ที่ดูมีต้นทุนสูงมาก ทั้งรถวิ่งถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย Google เขาทำได้ยังไง แล้วเอารายได้มาจากไหนกัน ถึงขั้นเป็นแสนล้านบาทต่อปีเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเบื้องหลังกันค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่า Google Maps เนี่ยนอกจากจะให้เราใช้ฟรีแล้ว เบื้องหลังมันมีเรื่องการลงทุนมีกลยุทธ์ธุรกิจที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่อาจจะเล็กๆด้วยซ้ำจนกลายมาเป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเราไปแล้ว
ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้น เหมือนเคยได้ยินว่าจริง ๆ ไม่ใช่ Google ทำเองตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เป็นสตาร์ทอัพมาก่อน
ใช่เลยครับ เริ่มมาจากสตาร์ทอัพในซิดนีย์ชื่อ Where True Technologies ตั้งแต่ปี 2003 นู่นเลยครับ ตอนนั้นเขาทำเป็นโปรแกรมแผนที่บนเดสก์ท็อปนะครับ ยังไม่ใช่เว็บด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้ว Google ก็เข้ามาซื้อในปี 2004 แล้วก็ปรับให้มันเป็นแพลตฟอร์มบนเว็บ แต่ที่น่าสนใจคือปีเดียวกันนั้น Google ไม่ได้ซื้อแค่ Where 2 นะครับ เขาซื้ออีก 2 บริษัทที่สำคัญมาก ๆ คือ Keyhole ที่มีเทคโนโลยีแผนที่ 3 มิติ อันนี้แหละที่ต่อมากลายเป็น Google Earth แล้วก็ZipDash อันนี้สำคัญมากเป็นสตาร์ทอัพที่วิเคราะห์ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์
อ๋อ ZipDash นี่เอง
ใช่ครับ ซื้อมาในราคาเหมือนจะแค่ราวๆ2ล้านดอลลาร์เอง แต่กลายเป็นรากฐานของข้อมูลรถติดที่เราเห็นใน Maps ทุกวันนี้เลย อันนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ มองการไกลมากครับ
โห พอรวมเทคโนโลยีรวมทีมงานได้แล้วก็เปิดตัว Google Maps ปี 2005 สินะคะ
ครับ 8 กุมภาพันธ์ 2005 เปิดตัวเป็นทางการ แต่ที่ยังไม่เปรี้ยงทันทีนะครับ ตอนนั้นยังมีเจ้าตลาดเดิมอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ MapQuest กับ Yahoo Maps เนอะ
ใช่ครับ สองเจ้านั้นยังคุมตลาดอยู่ Google ก็ต้องแบบกลับไปปรับปรุงแพลตฟอร์มครั้งใหญ่เลย ให้มันเร็วขึ้นดีขึ้น
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคะ ที่ทำให้ Google Maps แบบพลิกกลับมาชนะได้
จุดเปลี่ยนจริง ๆ น่าจะเป็นปี 2007 ครับ ปีนั้นมีของเด็ดออกมา 2 อย่างเลย คือ Street View ที่เราเห็นภาพถนนจริง ๆ เนี่ยแหละ กับอีกอันคือ Google Maps Mobile ที่เอาแผนที่ลงมือถือ
อ๋อ ใช่ใช่จำได้
แล้วก็มีฟีเจอร์ My Location ที่ใช้เสาสัญญาณมือถือช่วยหาตำแหน่งเราได้ อันนี้สำคัญมากเพราะยุคนั้น GPS บนมือถือยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่
จริงด้วยค่ะ แล้วปีนั้น iPhone ก็เปิดตัวพอดีเลยนี่นา
ใช่ครับ Apple ก็ร่วมมือกับ Google เอา Maps ไปลง iPhone ด้วย
แล้วปีต่อมา Google ก็เปิดตัว Android ของตัวเอง
ถูกต้องครับ ปี 2008 Android มาพร้อม Google Maps เป็นแอปพื้นฐานเลย ทีนี้แหละครับ ฐานผู้ใช้ก็ขยายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเลย
แต่การแข่งขันก็ยังไม่จบนะคะ โดยเฉพาะกับ Apple ที่เขาก็อยากมีแผนที่ของตัวเอง
ใช่ครับ ปี 2012 Apple Maps เปิดตัว แต่ก็ มีปัญหาเยอะมากข้อมูลผิดพลาดจนทิมคุกต้องออกมาขอโทษเองเลย
อ๋อจำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลย
Google ก็เลยรีบพัฒนาแอป Maps สำหรับ iOS กลับมาลง App Store ใหม่ คราวนี้ฮิตถล่มทลายเลยครับ 10 ล้านดาวน์โหลดในแค่ 48 ชั่วโมง
โห เร็วมาก
ยังไม่หมดครับ ปี 2013 Google ซื้อ Waze อีก
Waze นี่คือแอปนำทางที่คนใช้ช่วยกันแจ้งข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แอปนำทางแบบ crowdsource ซื้อไปด้วยมูลค่าสูงมาก พันกว่าล้านดอลลาร์เลย อันนี้ก็ถือว่าฉลาดมากครับ ได้ทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเสริม แล้วก็เหมือนกำจัดคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆไปในตัวด้วย
ฟังดูเป็นการเดินทางที่แบบทั้งสู้ทั้งซื้อทั้งพัฒนามาตลอดเลยนะคะ ทีนี้ก็น่าคิดจริงๆค่ะว่า ทั้งหมดนี้มันฟรีสำหรับผู้ใช้อย่างเรา แล้ว Google เอาเงินมาจากไหนกันแน่ ถึงได้มหาศาลขนาดนั้น มีคนประมาณว่าปี 2023 นี่น่าจะเกิน 11,000 ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ 4 แสนล้านบาทเลยนะคะ
ครับ มันมีสามแกนหลักๆ ที่ทำให้ Google Maps ทำเงินได้นะครับหนึ่งเลยคือ การลงทุนสร้างสินทรัพย์ข้อมูลที่คู่แข่งตามยากมากๆ อย่างที่คุยกันเรื่อง Street View เนี่ย เขาใช้รถวิ่งถ่ายรูปถนนไปแล้วกว่า 16 ล้านกิโลเมตร ใน100กว่าประเทศทั่วโลก
โห 16 ล้านโล
ครับ คือมันเป็นกำแพงที่สูงมาก คู่แข่งจะทำตามได้เนี่ยยากจริง ๆ แม้จะมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวบ้าง แต่ Google ก็มีเทคโนโลยีเบลอหน้าคน เบลอป้ายทะเบียนช่วย
อืม เป็นการลงทุนที่แบบ ยาวนานมาก
ใช่ครับ เป็นการลงทุนระยะยาวมากๆ แกนที่ 2 คือการสร้างรายได้จากตัวข้อมูลและแพลตฟอร์มเอง อันนี้มีหลายทางเลย อย่างแรกที่เห็นชัดๆก็โฆษณาบนแผนที่ครับ มีทั้งแบบ promoted pins
อ๋อ ที่เห็นโลโก้ร้านกาแฟหรือร้านอาหารเด่นๆขึ้นมา
ใช่ครับ พวก Starbucks McDonald's จ่ายรายเดือนเพื่อให้โลโก้เด่นขึ้นมา หรือแบบคือ local search ads อันนี้คือธุรกิจประมูลตำแหน่งเวลาคนค้นหาสถานที่ใกล้ๆ ร้านตัวเองก็จะขึ้นมาอันดับต้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ อีกทางที่สำคัญมากคือการขาย API ครับ
API นี่คืออะไรนะคะ อธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
ครับ API ก็เหมือนการให้บริษัทอื่นเช่าระบบแผนที่ของ Google ไปใช้ในแอปของเขาเอง อย่างแอปเรียกรถ แอปจองโรงแรม เวลาเราเห็นแผนที่ในนั้นเนี่ย เบื้องหลังส่วนใหญ่ก็คือ Google Maps นี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งบริษัทเจ้าของแอปพวกนั้นก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้ Google ตามปริมาณการใช้งาน อย่าง Uber นี่เคยมีข่าวว่าจ่ายไปเยอะมาก หลายสิบล้านดอลลาร์เลยช่วงไม่กี่ปี
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีการขายข้อมูลเชิงลึก Insights อีก คือข้อมูลการเดินทางมหาศาล พฤติกรรมผู้ใช้ต่างๆ แน่นอนว่าเป็นแบบไม่ระบุตัวตนนะครับ ก็ถูกนำไปวิเคราะห์ แล้วก็ขายต่อให้ธุรกิจอื่น เอาไปใช้วางแผนการตลาด วางแผนธุรกิจได้
อืม
นี่คือแกนที่ 2 และแกนที่ 3 ล่ะคะ
แกนที่ 3 คือกลยุทธ์ใช้ของฟรีสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งค่ะ คือการให้เราใช้ฟรีเนี่ย มันดึงดูดคนมาใช้ได้เยอะมากๆ ตอนนี้มีคนใช้เกิน 2,000 ล้านคนต่อเดือนแล้วนะคะ
2,000 ล้าน
ครับ พอมีคนใช้เยอะมากๆ มันก็ดึงดูดให้ธุรกิจต่างๆ ยอมจ่ายเงินเพื่อเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ไงครับ ทั้งจ่ายค่าโฆษณา จ่ายค่า API เพื่อเข้าถึงผู้ใช้มหาศาลเหล่านี้ มันเลยกลายเป็นวงจรที่แบบเสริมพลังให้กันไปเรื่อยๆ ยิ่งคนใช้เยอะธุรกิจก็ยิ่งอยากจ่ายเงิน พอธุรกิจจ่ายเงิน Google ก็มีเงินไปพัฒนาให้ดีขึ้น คนก็ยิ่งใช้มากขึ้น ก็สร้างแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วค่อยเปิดให้ธุรกิจเข้ามาจ่ายเงิน เพื่อเข้าถึงผู้ใช้จำนวนมหาศาล ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่มูลค่าประเมินของ Google Maps จะสูงมากๆ มีคนบอกว่าใกล้เคียงกับบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Mercedes-Benz ได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในเมื่อ Google Maps มีข้อมูลของผู้ใช้มหาศาลขนาดนี้ และมันก็เชื่อมโยงกับบริการอื่นๆ ของ Google ได้ลึกขึ้นเรื่อยๆ ก้าวต่อไปของเทคโนโลยีระบุตำแหน่งแบบนี้ มันจะเข้ามาgestalten หรือเข้ามา gestalten ประสบการณ์ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง ในรูปแบบที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ อันนี้น่าติดตามมากๆครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะ
ยินดีครับ